โอ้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 
ไหวบ่ลูก
เลยไปเองอ้าวมึงจะไหว้มึงจะนั่งตักเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาเอาเอา
มานี่น้องเดียมานี่น้องเดียมาไหว้
โอ้
ไปเล่น
มะ
ออกไป
รถไฟสองคนไปเล่นรถไฟ
ออกไป
อ่ะ
แล้วให้ทีหลัง
เอามาทีละคนน้องแอมเข้ามา
ไหนเล่นไฟไว้ก่อนเด้อ
ทำยังไง
ไปก่อน
ถ่ายรูปก็ได้ว่าต้องอัดก็ได้
วางใส่มือพ่อ
วางนี้เหรอ
เออวางลงนี่วางลงเนี่ยเออ
แล้วก็ยังไงต่อ
จังไดบ่
แล้วก็กราบพ่ออืมพ่อก็ตบหัวมันให้พ่อมัน
แม่แม่
เออ
เจ๊เจ๊เจ๊
ว่าจังได ว่าจังได
เออเออข้างนั่นแหละ
เออ
วันเกิดปีนี้มีความสุขนะลูก
ขอให้หยุดดีไม่แห้งขอให้เรียนหนังสือเก
อืมเรียนเก่งๆอืม
่ งๆเออ
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
อืม
จะ
จะวางให้แม่เหรอ
อ่ะไปลูกไป
ไปไป
มีความสุขอ่ะ
อ่ะอันนี้เอาขึ้นไปตัวให้แม่ติ
ก็เอาแต่สิขึ้นให้มันเห็นยัง
เอาอีกไอ้แม่อะ
อ่ะมากราบน้ำกันพ่อเอามาไอแอมโอมา
เออ เอามาแล้ว อ่ะแล้ว หนูกลับมาเองเนี่ย
เออมากราบลงมากราบลงมาทุกคนนะลูกโอ้โอ
มามาแม่เสดีย ลงมาแม่
เรียนเก่งๆนะสลอกกอกเอ้ย
มาแม่เสดียอันนั้นมาให้อามา
ป้าหน่อยอ้าวไอแอมคือกันโอ้เอาไปลูกไปมีความสุขนะ
ฮะ
อ้าวลูกไฟ
มาซาเดียมา
เออ
อ่า
อ่ะทำไมของพ่อน้อยกว่า
เอ
อ่าอีหลาเป็น
เพื่อนอ่ะ
อโอ้เก่งเก่งเป็นเด็กด
เด็กดีเด้ อเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะลูกนะอย่าดื้อกับแม่นะอ่า
ี เออ
อย่ามึนหลายเด้อ
อืมเอายาม
ฮะ พวงมาลัยโอ้แม่นบ่
นี่เด้มาเอาตัวเดียว
บ่เคยไหวเด้อ
คุณแน่ตั้งแต่วันเกิดมา
เอ๊บ
เอออ้าว
นะ
อ่าลงมา
อ๋อ
วาง
อื ม
ทำเองเราทำเอง
อืม
อืม
ให้เงกใส่จักบาท
ขยันทำงาน
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
อย่าขี้คร้าน ไปแม่
เป็นพ่อคนเลยได้ลูก
เออ
อืม เรียนเก่งๆอดทนให้ทำงานเก่ง
ตูดโดง
อืม
ๆอุปสรรคอะไรก็ให้อดทน
อืม
อืม
แม่แม่แม่ดูแม่ดู
สู้เข้าไป
อืม
เออพอแล้วลุกขึ้น
สาธุคือบ่ขอให้มีเมียหลายๆคน